มาชมบรรยากาศ Como กันจ้า Como ที่เดิมที่เคยพามานี่แหละนะ แต่นี้พักโรงแรมบนเขาไง พูดเสียงดังไม่ได้มันยังเช้าอยู่ ขณะนี้ประมาณ ยังไม่หกโมงดีเลยนะตีห้ากว่าๆแต่ว่าสว่างแล้วค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลย ฝั่งนี้จะเป็น Como อิตาลีเนาะ ตรงนู้นนะคะ ที่เมืองนาชีเนาะอันนู้นจะเป็น Como ในเมือง Como เนาะ แล้วก็เลื่อนมาเลื่อนมา ข้ามเขาลูก ข้ามเขาลูกนี้ไป ข้ามเขาลูกใหญ่นี้ไปจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วแม่น้ำเขาก็จะล้อมรอบไปฝั่งโน้นเลย ตรงนี้เป็น Como ชายแดนอิตาลีนะคะ แล้วฝั่งนู้นที่เป็นเขตต่อเขตคือ ลูกาโนดินแดนของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ พอหอมปากหอมคอเนาะ